สัปดาห์นี้พบกับตลาดผลไม้นานาชาติที่ตลาดไท ตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรครบวงจรของไทยใหญ่ที่สุดในอาเซียน สด ครบ คุ้ม ที่ตลาดไท
ลองพิจารณาตลาดไทเป็นทางเลือกในการทำธุรกิจของท่านครับ แล้วหวังว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับผม
ถ้าใครอยากจะนำสินค้าเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยนี่เลยครับที่ตลาดผลไม้นานาชาติตลาดไทอยากได้สินค้าอันไหนเนี่ยมาหาได้เลยครับมีครบทุกประเทศแน่นอน
ต้องขอบคุณตลาดไทนะคะที่สามารถสร้างตลาดที่ดูให้น่ามาช็อปมาซื้อ
ก็ขอบคุณตลาดทำให้เรามีวันนี้ร้านขยายขึ้นจากเล็กๆ
คิดว่าการพัฒนาของตลาดนี้นะครับน่าจะไปได้ไกลนะครับน่าจะไปได้อีกเยอะครับ
ขอบคุณที่เปิดตลาดแล้วก็จัดการพื้นที่ออกมาให้มันดีแบบนี้ครับผม ขอบคุณครับ
วันอาทิตย์นี้เวลา 10:35 น.